สวัสดีครับ โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีแบบไทยนะฮะอยู่กับผมนะทักมีโมแท็กนะครับวันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมเพราะวันนี้เราอยู่กับรายการมันอยากเล่า ขอเล่ากินหน่อยเล่าเล่า เล่า กินกาแฟก่อนแล้วกันกินเหล้าไม่ได้ โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ ไม่ได้มีเกมลงนะฮะมา เรามาเล่าเรื่องให้ฟังกันดีกว่ามาเล่าเรื่องจากผมเองนะ ก็ topic ในวันนี้นะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ลายสักหรืออยากสักกันนะฮะก็ ทำ YouTube มาพักใหญ่แล้วแล้วก็ ถ้าใครติดตามใน Fanpage ผมเนี่ยก็จะเห็นว่าผมมาไปสักลายมาอะไรอย่างเงี้ย น้องๆบางคนก็ถามว่าพี่สักมาเท่าไหร่เจ็บหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเดี๋ยวผมจะไล่เรียง แบบว่าตัดมาเลยนะแบบส่วนที่สำคัญที่สุดไล่ลงมาเลยในการสักนะครับว่ามันมีอะไรบ้างก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะมาสักกันเนี่ย สำหรับผมเนี่ยผมมองเรื่องงบประมาณก่อนเลยนี่ผม list รายชื่อไว้ใน iPad แล้วไม่รู้เห็นหรือเปล่าแต่ list list ไว้ใน iPad แล้วเรื่องแรกคือเรื่องงบประมาณในการสักนะครับงบงบประมาณในการสักเนี่ยมันมีผลเลยนะมันมีผลกับแบบไอ้ที่เราสักสักกันเลยนะเนี่ยเนี่ยหรือว่าแบบตรงอกผมเนี่ยอะไรเงี้ยซึ่งของผมอะสักกับเพื่อนผม ใช้เงินไปเบ็ดเสร็จประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน เนี่ยแหละ ซึ่งตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยเพราะว่างบประมาณมีผลยังไงงบประมาณก็จะมีผลกับ เรื่องผลงานกับเรื่องช่างนะครับ ยิ่ง ราคาแพงเนี่ย งานออกมาค่อนข้างสวยเราสามารถ fix ได้เลยว่า เราอยากได้แบบช่างสักที่แบบว่า no name ช่างสักมีชื่อ ยิ่งมีชื่อสูงๆหรือแบบว่าเขาผ่านการแข่งขันมาเยอะๆเนี่ย งานสักเขาก็จะค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับ อ่าตัดเรื่องงานสักไปเออสำคัญสำคัญอีกเรื่องนึงสำคัญมากๆเลยสำคัญยิ่งกว่างบประมาณอีกคือ ตอนเนี้ยน้องๆหรือพี่ๆอายุเท่าไหร่กัน ตอนเนี้ยถ้า อย่างของผมเนี่ยผมเริ่มสักตอนอายุ ยี่สิบหก นะซึ่งแบบว่าสามารถมีเงินเลี้ยงตัวเองได้มันก็จะสอดคล้องกับเรื่องงบนะยิ่งเรามีงบเดี๋ยวเดี๋ยวปรับไมค์เข้ามาก่อนเผื่อมันไม่ดัง <laughs> อ่ะต่อเลย ยิ่งถ้าเราทำงานแล้วเนี่ยเราก็จะมีงบในการสักนะครับ ใช้คำว่างบเท่าไหร่ถึงจะพอเอาง่ายๆเลี้ยงดูตัวเองได้ไม่จำเป็นต้องไม่ต้องถึงขนาดแบบเลี้ยงดูครอบครัวได้แบบเวอร์วังเอาแค่เลี้ยงดูตัวเองได้ไม่เดือดร้อนมีงานทำแล้วเนี่ย มันก็ จะเป็นผลดีกับการสักเพราะว่าสำหรับน้องๆที่จบใหม่เนี่ย ประเทศไทยเรายังเป็นประเทศที่แบบว่า อ่ารับคนบางพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นราชการหรือโรงงานเอกชนอ่ะส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยอยากให้ไม่อยากรับคนสักกันเพราะว่าอะไรมัน มันเสียภาพพจน์ อันนี้อันนี้ในมุมมองของเขานะที่ผมลองไปอ่านอ่านก่อนที่จะมาทำรายงานไอ้ทำทำคลิปเนี่ยคือเรื่องของภาพพจน์ของ อ่า รัฐบาลหรือเรื่องภาพพจน์ของโรงงานเอกชนทั่วไปเนี่ยเขาก็จะไม่อยากให้สัก ถ้าสักก็สักในร่มผ้านะครับ อย่างของผมอะทำงานแขนยาว ผมก็จะไม่สักออกนอกแขนตรงนี้ หรือช่วงต้นคอมาหรือว่าช่วงหน้าเราเนี่ย มันจะสักไม่ได้ เราก็อย่าเพิ่งฝืนนะ ยิ่งเป็นพวกน้องๆเนี่ย ถ้ายังไม่มีเงินไปสักอ่ะอย่าอย่าพึ่งเลยฮะ รออ่าจะบวชผ่านการเกณฑ์ทหารหรือได้งานแล้วเนี่ย จะสักก็ค่อยว่ากันแต่ยังเน้นย้ำนะว่าอย่าสักออกมาตรงคอหรือว่าอย่าสักออกมา อย่าสักออกมาตรงใบหน้านะครับ หรือว่าตรงประมาณฝ่ามือเนี่ยมันมีผลกับการทำงานนะครับ โอเค ต่อมาเราคุยกันเรื่องอายุไปแล้วเนาะ แล้วก็เรื่องงบไปแล้ว ต่อมาเรื่องสไตล์ในการสักด้วย สไตล์การสัก คืออันเนี้ยผมไม่อยากให้คนที่สักผลักภาระไปให้ช่างสัก การที่เราจะสักเนี่ย เราจะต้องรู้ก่อนว่าเราชอบแนวไหน บางคนอาจจะชอบไอ้อย่างผมเนี่ยเป็นแนวแบบสไตล์ Chicano นะ Chicano ทั้งทั้งเออเดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บนึงเซนต้องเซ็นเซอร์ไหมเนี่ยเอาหัวนมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอก ไม่ว่าจะเป็นอกหรือแขนเนี่ยผมจะเป็นนาน Chicano บางคนก็อาจจะชอบ Chicano บางคนอาจจะชอบแนว tribal บางคนอาจจะชอบแนว Japan อ่าชอบแนว old school new school ชอบแนวไฟลายหรืออะไรก็ช่างฮะ mirror minimal อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะ ก็พยายามหาความรู้ให้ตัวเองก่อนครับว่า ใจจริงเราอยากได้ลายแบบไหน เราอยากได้สไตล์ไหน แล้วก็หาช่างสักสไตล์นั้นนะ ถามว่าทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ เพราะว่าถ้าคุณแบบว่าคุณชอบสักชอบสักแนว Japan จ๋าๆเลย เต็มหลังเต็มแขนเลยเอ่อเต็มสามส่วนเลยอะไรเงี้ย แต่คุณไปหาช่างสักมินิมอลเนี่ย มันจะเป็นเรื่องนะ เขาจะตีเราจะตีกันนะ เพราะฉะนั้นอ่ะ ผมอยากให้เตรียมความรู้เรื่อง อ่า ลายสักของตัวเองกับช่างสัก ให้มัน match กัน เพราะว่า first impression เราสำคัญมากสำคัญกับเราเองแล้วก็สำคัญกับคนสักด้วย ถ้าเราไปถึงแล้วเขาประทับใจงานมันก็ออกมาดี ถ้ามันไม่ประทับใจกันเนี่ย งานมันอาจจะออกมาเจ็บตัวหน่อย <laughs> โอเค ในเรื่องของสไตล์งานสักก็ผ่านไปแล้ว ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของระยะเวลานะครับ สถานที่สักด้วยระยะเวลาเราด้วย ถ้าสมมุติคนทำงานแล้วเนี่ย ถ้าคนทำงานเข้ากะเนี่ยอาจจะต้องลางานหรืออะไรเงี้ย ส่วนคนทำงานที่จันทร์ถึงศุกร์มีหยุดเสาร์อาทิตย์เนี้ย เราก็ต้องวางแผนดีๆนะครับ สมมุติว่าวางแผนในที่นี้คือยังไงบ้างอ่ะสมมุติว่า ผมอยู่ระยอง แล้วผมจะต้องเข้าไปสักในกรุงเทพ ระยะทางไปกลับเท่าไหร่ เป็นค่าน้ำมันแล้วเท่าไหร่ ระยะเวลาในการสักนานแค่ไหน อย่างสมมุติบางงานเนี่ย เป็นงานเล็กๆ สักวันเดียวเสร็จ อ่ะไปกลับได้ ก็บวกลบคูณหารกับงบประมาณที่เรามี แต่ถ้ามันไม่เสร็จในวันเดียว สมมุติว่าคุณเอางาน Japan เต็มหลังเนี่ย อาจจะใช้เวลาในการสัก สามสี่ วัน ถามว่าทำไมนะ มันนานจัง มันนานนะครับ ในการสักครั้งหนึ่งเนี่ยมันนานมาก กว่า คุณจะระบุตำแหน่งที่สัก แขน อก หลัง หัวไหล่ เต็มแขนอะไรเงี้ย มันจะต้องมีการดาบเส้นก่อน คือเหมือนเอาแผ่นลอกลายมาแปะบนตัวเราก่อน เอามาแปะบนตัวเราเสร็จ แล้วก็ดาบว่ามันเบี้ยวไม่เบี้ยวตรงไม่ตรง ถ้าช่างที่ฝีมือดีหน่อยก็ดาบไม่กี่รอบ ถ้าช่างฝีมือแบบว่ากลางๆหรือมือใหม่อาจจะดาบนานหน่อย กว่าจะได้เดินเส้นอาจจะใช้เวลาเป็นวันเลย หรือแบบว่ากว่าจะเดินเส้นเสร็จอาจจะใช้เวลาสองวันเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมเรื่องเวลาดีๆ แล้วก็เรื่องระยะทางก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ สมมุติว่าผมอยู่ระยองไปกรุงเทพ ถ้าสมมุติว่าคุยกับช่างแล้ว ใช้เวลาเดินเส้นสองวัน อ่า ลงสีสองรอบ อย่างเงี้ย คุณจะต้องวิ่งไปกลับกี่รอบล่ะ อ่า สมมุติว่าเดินเส้นสองวัน คุณไปกลับสองครั้งแล้ว แล้วก็เดินสีสองรอบ ปุ๊บ ก็ไปกลับสี่ครั้งแล้ว มันก็จะเป็นเรื่องค่าน้ำมัน แล้วก็ค่าคอร์สในการสักนะครับ ก็ต้อง manage วางแผนกันดีๆ ว่าเอาระยะทางที่ใกล้บ้านเราช่างสักที่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่งบประมาณที่มี ถ้าใครมีงบเยอะหน่อยคุณจะไปกลับก็เรื่องของคุณ หรือว่าแบบว่า คุณจะต้องไปแล้วไปค้างอะไรเงี้ยก็ต้องวางแผนดีๆนะครับ ต่อมา เตรียมก่อนสักหลังสัก เตรียมก่อนสักหลังสักสำหรับผมอะนะ คือก่อนสัก ระยะในการสักอย่างที่ผมบอกไปขั้นต้นว่ามันนาน ถ้าคุณจะอาบน้ำกินข้าวอะไรเนี่ยทำให้เรียบร้อยเลย หรือบางคนพื้นที่สักเนี่ยมันมีขนอย่างผมเนี่ยแขนอย่างเงี้ย หรือตรงอกอ่ะมันมีมันมีขนขนอกขนแขนอะไรเงี้ย ถ้าโกนให้มันเรียบร้อยก่อนไปสักก็ดีนะ ถ้าไม่โกนเนี่ย เวลาสักเนี่ยบางทีมันโดนขนของเราเนี่ย มันจะไม่ติดเต็มเนื้อนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องโกนให้เรียบร้อยนะ อ่า ถ้าตรงหลังก็คงไม่โกนนะมั้ง หรือหรือใครมีขนที่หลังก็อาจจะต้องโกนนะ ไม่ใช่อาจต้องโกน แต่ไม่มั้ง <laughs> ก็แขนอะไรนะเตรียมให้เรียบร้อย เรื่องอ่าการอยู่การกินอะไรครับ เตรียมให้เรียบร้อย ถ้าใครที่เป็นผู้ใหญ่แล้วมีเรื่องของต้องสูบนู่นสูบนี่อะไรเงี้ยก็เตรียมไปให้พร้อมนะ มันจะได้ต่อเนื่องนะ ยิ่งพักนานยิ่งเจ็บฮะ เพราะฉะนั้นก็อย่าพักนาน <laughs> รีบสักรีบสัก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 ให้มันเรียบร้อยนะครับ เรื่องการเตรียมตัวหลังการสัก หลังการสัก อ่า ถ้าให้ผมแนะนำมาผมไม่ค่อยใช้พวกวัสลินหรืออะไร ให้ให้แผลมันแบบให้แผลมันรับลมให้เหงื่อมันออกได้ง่ายครับ ส่วนก่อนนอนบางทีผมมีบ้างใช้ บี แพนเทน First Aid อะครับ ทาบางๆนะ ทาตรงผิวรอยสักของเราเนี่ย เพราะว่ามันจะลดอาการแสบได้ แล้วก็บางคนเนี่ยชอบเกา เพราะฉะนั้นก็ใส่เสื้อนอนก็ได้ครับ หรือ หรือเวลาจะนอนเนี่ยเล็บเล็บตัดหน่อยก็ดีฮะ เพราะว่าถ้าแบบแผลสดใหม่ๆเนี่ยไปขูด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 อะไรเงี้ยเดี๋ยวแผลมันจะไม่สวยนะครับ หรืออาจจะเป็นหนอง หรือแผลหรือรอยสักมันออกจะเละเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้รู้ตัวเองด้วยนะ ชอบเกาหรือเปล่า บางคนแม่งไม่เกาหรอกแต่นอนนอนอ่ะมันเกา ช่วงนั้นก็อาจจะต้องใส่เสื้อหน่อย หรือเวลาแบบคันๆเงี้ยทำมืออย่างงี้ก็ได้ แต่แบบเกานิดๆหน่อยๆพออะไรเงี้ย ส่วนเรื่องหลังสักเสร็จ ระยะเวลาในการพักฟื้นผมให้เวลาประมาณสามวันหลังสักเสร็จเลยนะวันวันที่วันที่สักเสร็จผมนับหนึ่งเลยนะแล้วก็ถ้าสมมติว่าคนสักวันเสาร์ ถ้าคนทำงานเนี่ยผมแนะนำลาวันจันทร์ด้วยอีกหนึ่งวันเพราะว่ามันจะมีผลกับการทำงานถ้าทำงานแล้วมันมีเหงื่อเงี้ยเหงื่อโดนแผลโคตรแสบเลยครับแล้วก็แผลมันอาจจะไม่สวยก็ลางานสักวันหนึ่งสองวันก็ได้แล้วแต่นะก็จัดการเตรียมวางแผนดีๆของ ที่ไม่ควรกินของแสลงไข่ไก่นมของหมักของดองของโซเดียมสูง เพราะว่าพวกของของหมักของดองหรือของโซเดียมสูงพวกของหมักของดองเนี่ยมันมีโซเดียมสูงอยู่แล้ว มันจะทำให้แผลเราบวมนะแผลเราบวมแล้วมันจะหายช้าหรือบางทีเรื่องคนบางคนเรื่อง แล้วเขาเรียกอะไรน้ำเลือดน้ำหนองไม่ค่อยดีอะฮะมันก็จะมีผลกับแผลด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้น save ตัวเองอย่างของผมเนี่ยไม่กินไม่กินของหมักของดองอยู่แล้ว นานนานทีจะกินของหมักของดองทีแล้วก็นมกับไข่ไก่เนี่ยหลังหลังแผลมันแห้งแล้วเริ่มตกสะเก็ด สีเริ่มลอกแล้วเนี่ยผมถึงจะเริ่มกินนมกับไข่ได้ อันนี้อันนี้ความคิดส่วนตัวนะใคร ใครที่แบบว่าสักเสร็จแล้วกินนมหรือกินไข่แล้วไม่ไม่มีผลอะไรเนี่ยบอกผมด้วยนะแต่อันเนี้ยผมทำเพื่อ save ตัวเองเนาะเพราะรอยสักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ ลองทักมาบอกกันนะกับในการมันอยากเล่านะก็ อี พี นี้มีเท่านี้แหละ น่าจะประมาณนี้ มาพูดแบบคร่าวๆเร็วๆให้ฟังกันเผื่อใครจะ สนใจน้องๆคนไหนอยากสักยิ่งแบบของช่องผมอย่างเงี้ย น้องๆบางคนอ่ะอยู่กันตั้งแต่ยังยังเรียนอยู่เลยทุกวันนี้จะทำงานกันหมดแล้วหรือบางคนทำงานแล้วเนี่ยใครอยากสักก็เตรียมตัวให้พร้อมนะหาสถานที่หรืออะไรทำตามข้อที่แบบดีๆนะ แล้วก็ เออสำคัญเลย หลังสักเสร็จอย่าเมาหรือออกกำลังกายนะครับ เลิกนะครับ ห้ามออกกำลังกายก่อนแล้วก็อย่าเพิ่งกินเหล้านะเลือดลมมันสูบฉีดแผลมันจะ บวมนะ หรือบางคนเนี้ย เลือดยังซิบๆอยู่อะไรเงี้ยมันจะทำให้บวมแล้วแผลมันจะไม่หายช้าเพราะฉะนั้นก็ต้องเลิกไปก่อน น่าจะมีเท่านี้แหละโอเคใครมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมนะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะฮะโอเคเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับกับรายการมันอยากเล่าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย